Are really exciting about the new episodes of their favorite series that they have been waiting for 3 years. They are really exciting about the new episodes of their favorite series that they have been waiting for 3 years. ก็คือพวกเขาเนี่ยตื่นเต้นมากเลยกับตอนใหม่ของซีรีส์เรื่องโปรดของพวกเขาใช่ไหมคะได้ที่พวกเขาเนี่ยรอมาตลอดเลยในระยะเวลา 3 ปี มาดูกันค่ะข้อ A they are really exciting จำได้ไหมที่เราเคยท่องกัน ing นี้ แปลว่าอะไร ing นี้แปลว่าน่า ส่วน เอ็ดหนา แปลว่ารู้สึกค่ะ แสดงว่าพวกเขาน่าตื่นเต้นหรอ อันนี้คือแปลกเลยเนาะ ต้องเป็นพวกเขารู้สึกตื่นเต้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ing นี้แปลว่าน่า ส่วนเอ็ดหนาแปลว่ารู้สึก ตอบข้อนี้เลยค่ะ และแก้เขาเป็น excited อย่างนี้นะคะ New episode ก็คืออาจจะมีหลายตอนก็ได้ เป็นพหูพจน์ก็ไม่แปลกค่ะ of their ตรงนี้ขยายแบบของพวกเขาอะค่ะ ซีรีส์เรื่องโปรดของพวกเขาตรงนี้ก็เป็น they ตรงนี้เป็น their ก็ถูกต้องแล้วนะคะ That they have been waiting for 3 years รูปนี้ที่เคยบอกไปเขาผสมระหว่าง present perfect กับ present con ถูกไหม คือการทำอะไรสักอย่างมาในอดีตแบบไม่ได้หยุดพักเลยนะคะ ประโยคนี้จริงๆ คืออยากย้ำแล้วค่ะว่ารอมาเสมอ รอมาตลอดเลยในระยะเวลา 3 ปี ใช่ เพราะฉะนั้นส่วนที่ผิดข้อนี้นะคะก็คือ excited excited นั่นเอง